สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยในงานสัดการ์ครูแจ๊สเกมนะครับผมตายแล้วตายเลยตอนนี้อยู่กับเซนโลสีนะกับฉากล้อเลียนหนังนะจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนเนี่ยนี่นี่นี่ชื่อเรื่อง l e a v e i t To The แต่มันไม่ใช่เดอะเซนตนะจริงๆมันต้องเป็นเรื่องอื่นนะ มาแล้วยินดีตอนเช้าที่ร้กฉันจะมาาเช้าให้คุณนะ Mr. King oh, from across the street oh, was going out of town for pancakes? a few weeks. He was wondering uh, if you gym. could check his mail for him. Oh, I'm sure <laughs> he has some crazy new get well right Such a card. And someone named Dex stopped by earlier. Uh, I didn't recognize him, from. so I just sent him away. Cut. Oh, yeah, eat. No more eating. Bored. Pancakes. If you dip it in, it won't so I, I think I heard Timmy deliver the paper earlier. Could Outside. You got it, sweetheart.

เยี Ooh, be time, uh, source, oh, okay. Okay. Oh, ่ยมชมประชาชนแล้วไ่พอเราคนขับนะขอฉันขับนะโอเคไปเลยกันสลิงเกอร์โอ้โหชื่อรถขับขับรถนอกรางก็ไม่ได้ด้วย เนี่ยโอ้มันบี้กลับมาดเลยเลยมันบี้กลับมาบี้รถกลับมาโอ้มาเลยมันมาเลยรถกลับมาเลยนะมันล็อกที่ทางให้เราต้องขับมาลองขับตรงๆดูครับไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว มันเลี้ยวให้กูเองอีกโอ้มีแอนกรเป็นไงฉันแวไหมล่ะหัวฉันเววดีไหมสวัสดีพี่น้องทุกคนนีี่คิดรือเปล่าบีหนคิดที้อะไรล่ะบีองรู้ไหมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอยเจ็บตี้นอ๋อเสียเลือดนะต้องเก็บ การสอนในตัวนะาถ่ายรูปหน่อยนี่เป็นไงเราฟัดมึงไม่ตีโตกับผิวกูเหรอประชาชนเขารอคุณอยู่นะ oh, ันะฉากซ G แล้วนะเข้ามาในร้านโอ้โหจะเอ๊ะมันมันช็อต คนเริ่มแปลกตแล้วฮะเริ่มช็อตช็อตเฮ้ยไม่ใช่แล้วอย่างนี้นนะฮะอือโอ้โตัวแววได้ใจเลยพ่อหนุ่มเมทัลลิกผมตัวแวลก็เชื่อฮะโอ้โหคนเป็นอะไรไปน,นะมึงซอมบี้เลยอ่ะกระโดดขึ้นรวดไปเลย I'm getting the out of here รถแบบเงี้ยความเร็วแบบไม่ได้เลย k i n z i Hello k i n z i มา Hello อยู่นะย e นฟ b u เลย u h a v e t น bring ี่เราพูด sec ให้เราทำอะไรครับให้เราไปทาอะไรตรงนั้น โยไปเลยแมกนัมมันเร็วที่สุดแล้วของมันนะเนี่ย f เออโอ้แงมลดลลบลดกูออกเห็นเห็นเลยเนซจตัวแวกระแทกหัวาไอ้ฆ่าตำรวจ

ตำรวจจะมายุ่งกับผมแล,ล้วคุณตำรวจเรียบร้อยคุณตำรวจเดี๋ยวคนตำรวจคนนี้อยากอยากได้พิเศษนี่เป็นไงโอ้ยอยากได้พิเศษอยากได้พิเศษนี่ลั่นหัวจเออภาพนี้เป็นภาพรุนแรงครับไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีขึ้นไปนะครับเอ้ยไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีนะครับผม ด <c oughs> ูว่าเขาส่งอะไรมาให้เราโอ้โหนี่ครับสิ่งนี้คือก Rocket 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 <c oughs> <c oughs> าลเนี่ตัวนหายเลยสิใคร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 เล่นเมทัลสลักเนี่ย เนี่ยโรเกตแลนเจอร์โรเกตแลนเจอร์โรเกตนเอร์ The simulation is h no. โรเกตแลนเจอร์แลนเจอร์คิสซี่ว่าส์ว่าส์กำลังว่ไนเอรอย่านะฮะยิงคนเยอะๆก็ได้ตังค์นะยิงคนเยอะๆก็ได้ตังคเ์เอาละเดี๋ยวนี้รอเดี๋ยวมันตริกนะ มิสเตอร์สมิธอ,อ,อย่ายุ่งกับผมมิสเตอร์สมิธทำเป็หนหลบทำเป็นหลบหลังแอคชั่นเหรอมึงหลังแอคชั่นเหรอมึงนี่ยังไงโอ้โห,โหไอ้รถเวนโดน,นะน,นรถชนเลยฮะไม่ใช่รถกรุงเทพนะเป็นรถชนไง ยังมุกงอยู่นี่ยังจะเล่นอีกโอ้ยแม่งกระโดดหลบอีเต็มเต็มมันกิ้งหลบมีกิ้งหลบมีหมุนตัวหลบหมุนตัวหลบโอ้โหยืนรีโหลดยืนรีโหลดนี่เป็นไงกระเด็นไปฮะ เกิดอะไรขึ้นอีไปคุณสมิธอ้าวอ๋อพี่ต่างดาวเรากำลังดูอยู่นะพี่หัวทุเรียนของเรานะฮะไอ้สั่งโอ้ฉันประหลาดใจนะฝักมีอันนี้ล้อหนังเรื่องอะไรผมจะไม่ได้นะที่เป็นพระเจ้ามาพูดด้วยนะเป็นดาวมา แล้วงคิงก็ได้นะดังค like ิงก็มีฉากที่ม so ูฟาซ่าว <you people. S 1> ่ะอ่ามูฟาซ่ามาคุยซิมบ้าอย่างงี้เหมือนกันแนะดัจริงเป็นหนังเรื่องอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วต้องไปดูในคลิปยูทูบเขามีคนลงไว้นี่ครับเขาสามารถเปลี่ยนเมืองฉันจะเปลี่ยนเมืองในแบบของฉันฉันเล่มซินซิตี้ฉันจะทำลายสิ่งนี้ฉันต้องการ บางอย่างต้องทำลายชี้์และเสริมสิ่งใหม่เข้ามานี่บเสกสันขึ้นมานะโอ้โหเป็นไงล่ะลงมาแล้วโอ้โหกระตุกนิดหน่อยนะฮะยิงแม่งยิงแม่งอ๋อพี่โตแววสู้ไม่ได้เลยนะจะวิ่งไปไหนล่ะ ไหนจะไม่ได้หรอกนอ่หมวดทุเรียนอ๋อปล่อยเราลงปล่อยเราลงโลกในโมเดทนเดทนี่เขาสร้างขึ้นมา,นะา,าล่วงลงไปแล้วโควิด But today is your lucky day. Today, you get to be a part of a new work release program. Swear your film, and I will empower you to be wardens of Simulation 31. Simulation 31. Torment the President of the United States. Beyond that, the world is yours to toy with. คุยกันรู้เรื่องหรอวะหน้าตาน่ารักจ,กโโกงจังไปเลยเจบแล้วนะฮะ โอเคครับขอทำสั้นๆแค่นี้ก่อนแล้วกันไว้ต่อกันคราวหน้านะครับผมสวัสดีครับ